สวัสดีครับ ครับผมรณกรเฮงคูรุ่งโรจน์นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอในเรื่องของวิธีการทำงานก็คือเป็นคลิปวิดีโอตอนหลังนะครับ คุณเนี่ยก่อนที่จะมาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ คุณได้ดูคลิปวิดีโอทำรายได้เดือนละแสนจากมุมมองอย่างไร นะครับ ก็ผมจะอธิบายเรียบร้อยไว้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาคลิปต่อมาก็คือเป็นไลฟ์สดนะครับ ที่ผมไลฟ์หน้าแฟนเพจนะครับ ก็จะเป็นแผนการจ่ายรายได้แบ่งกำไรหกข้อของมูมอนะครับ แล้วก็เผยเคล็ดลับและขั้นตอนการทำออนไลน์แนะนำโดยอาจารย์ปัง นะครับ อันนั้นคือคลิปที่สองนะครับ ส่วนคลิปที่สามนะครับจะเป็นไลฟ์สดนะครับ อีกอันนึงนะครับที่ผมทำไว้ที่หน้าไลฟ์แต่ว่า มันสุดแค่ แนะนำการเซต หน้า นะครับ เซตหน้า Facebook นะครับ อ่ะ ก็อันนั้นก็จะมาต่อ จะมาต่อกับอันนี้แหละนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงอันนี้เนี่ยนะครับ คุณจะต้องไปดูอันนี้ก่อน นะครับ สามคลิปที่คุณจะต้องทำอุปกรณ์ก่อน นะครับ อย่าลืมนะ สามคลิปนะครับ ที่คุณต้องทำอุปกรณ์ก่อนก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่ง สร้างกลุ่ม ไลน์ ใส่ข้อมูลแล้วเชิญเพื่อนนะครับ ขั้นตอนที่สอง สร้าง Open Chat แล้วก็ใส่ข้อมูล โอเคไหมครับ ขั้นตอนที่สาม คือสร้างกลุ่ม ไลน์ อันที่สามนะครับ สำหรับคนที่ตอบรับเรื่องการสมัครกับคุณโอเคนะครับ หรือไม่จำเป็นอันที่สามเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ใช้แค่อันที่สองก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับ คราวนี้ พอคุณสร้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คุณก็จะได้ห้องแบบผมนี้นะครับ ห้องแบบผมนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ นี่ห้องแบบนี้ นะครับ ห้องแบบนี้ ให้คุณ Copy นะครับ ให้คุณ Copy นะครับ จากห้องห้องนี้เลย ห้องใหญ่เลยนะครับเนี่ยสร้างรายได้ด้วย Social Commerce เนี่ยนะครับ ห้องเนี้ย นะครับ คุณเข้าตรง ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหม ข้างบนเนี้ย ข้างบนเนี้ยนะครับ ที่เป็นประกาศเนี่ย เป็นประกาศเนี่ย นะครับ อันเนี้ย นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด ค้าง กดค้าง Copy ไม่ได้ เอาใหม่ กดตรงนี้ก็ได้ครับ ด้านบนตรงนี้นะ ตรงตัวเห็นไหมสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขีดสามขีดนะครับ กดเข้าไป นะครับ อ่ะ อันนี้ครับ นะครับ ให้คุณ Copy อันนี้ไปใส่เลย คัดลอกอันเนี้ย ไปใส่ในกลุ่ม ทั้งกลุ่ม ทั้งกลุ่ม ไลน์ ที่คุณทำตอนแรกนะครับ แล้วก็กลุ่ม Open Chat ด้วยทั้งสองกลุ่มเลย เพราะว่ามันใช้ประโยชน์แตกต่างกัน แต่มันคือห้อง ห้องเริ่มต้นเหมือนกัน นะครับ ให้คุณกดเข้าไป อันนี้คือการเข้าโน้ตนะครับ ก็คือด้านขวาบนตรงเนี้ยนะครับ สี่เหลี่ยมตรงเนี้ย แล้วก็มีสามขีดกดเข้าไปนะครับ แล้วคุณกดรูปบวก นะครับ กดโพสต์ นะครับ คุณกดค้าง นะครับ แล้วกดวางนะครับ คุณก็จะได้แบบนี้เลย คุณก็อาจจะเปลี่ยนบท เปลี่ยนคำพูดนิดนึงนะ เปลี่ยนคำพูดนิดนึงนะ แล้วก็ลบ ตรงนี้ออกนะครับ ลบด้านล่างออก ลบด้านล่างออก นะครับ ด้านล่างออก โอเค นะครับ อาจจะลบ อาจจะลบแค่ตรงนี้นะ นะครับ ลบด้านล่างตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นของผมไง คุณอย่าเอาติดไป นะครับ ลบออก นะครับ แล้วก็ กดโพสต์ โอเค แบบนี้ นะครับ แล้วคุณก็เอา ที่คุณ Copy เนี่ยโพสต์ลงไป โพสต์ลงไปใน ใน ในห้องเนี่ยแหละครับ โพสต์ลงไปแบบนี้เฉยๆเนี่ย โพสต์ลงไป เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ให้คุณกดค้างที่ข้อมูลนะครับ คุณกดค้างที่ข้อมูลแบบนี้ แล้วกดคำว่าประกาศ เห็นไหมครับ ด้านล่างสุดนะครับ กดประกาศ นะครับ มันจะขึ้นเป็นด้านบนตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า มันจะทำให้เวลาที่คุณเชิญเพื่อนเข้ามาเนี่ย แล้วเขาเข้ามาที่กลุ่มไลน์ของคุณเนี่ย นะครับ เขาจะเห็นข้อมูลที่เป็นประกาศ นะครับ ด้านบนตรงนี้ สำหรับบางคนเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเขาก็กดดูจากตรงนี้เลย เห็นไหม ไม่ว่ามันจะเลื่อนลงไปแค่ไหน แต่ถ้าตรงนี้ปุ๊บมันจะมาเลย โอเคไหมครับ หรือถ้าเขาดูเป็นเขาก็จะเข้าไปดูในโน้ต โอเคนะ อันนี้คือห้องแรกนะครับ คราวนี้เตรียมห้องสองเหมือนกันครับ ห้องสองก็คือห้อง กลุ่ม Open Chat กลุ่ม Open Chat เนี่ยเหมือนกันเลย ก็คือ เข้าตรงนี้ กดก็ กดข้อมูลมาลงตรงนี้เหมือนเดิม เหมือนกันเลยครับ ก็คือโพสต์เหมือนกันเลยเนี่ย โพสต์ลงไปเลยนะครับ แล้วก็โพสต์ลงไปตรงนี้ โพสต์ลงไปตรงนี้ ปุ๊บ กด พอเสร็จปุ๊บ ให้คุณกดค้างครับ แล้วกดประกาศ โอเค คราวนี้เนี่ย หลายคนก็อาจจะมีคำถามว่าทำไมผมถึงไม่สอนทำ Google Sheet นะครับ ใครที่ทำ Google Sheet เป็นหรือ Google Form เป็นนะครับ ก็ไปทำได้เลย แต่ว่ามันไม่จำเป็นไง เพราะว่าเดี๋ยวพอแอปเปิดเนี่ย ไอ ไอ ไอสองอันเนี้ย สองอันล่างเนี้ย ที่ผมให้ลบออกอ่ะ มันไม่ใช้แล้วไง อันนี้คือใช้แค่ ผมเอาไว้ใช้แค่เก็บข้อมูลว่าคุณจะสมัครกับผมเฉยๆอ่ะ มันไม่ได้มีผลอะไรเลย คือ คือแค่เหมือนสัญญาใจอ่ะว่าคุณจะสมัครกับผมอ่ะ คุณติ๊กว่าใช่อ่ะว่าคุณอยากจะอยู่กับผมอ่ะ แค่นั้น แต่ว่าถ้า ถ้าเพื่อนคุณหรือคนที่คุณเชิญมาจาก ไลน์ หรือมาจาก Facebook เนี่ย เขาสนใจนะครับ ก็ ก็แค่ให้เขาเนี่ย ก็แค่ให้เขาเนี่ย ทักมาหาคุณส่วนตัว นะครับ หรือคุณน่ะเอาลิงก์ ไลน์ เนี่ย ลิงก์ ไลน์ เนี่ย นะครับ ให้เขานะครับ ทักมาหาคุณส่วนตัวแบบเนี้ย เห็นไหม สนใจค่ะเนี่ยแค่นี้แล้วก็คุณก็คุณก็คุยกับเขาว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเอาวันที่สิบหกนะคะเราจะส่งลิงก์ให้ก่อนเป็นคนแรกเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับและคุณก็เชิญเขาเนี่ยเข้ากลุ่มอาจารย์ปังแนะนำธุรกิจ แต่เขาจะต้องรู้ก่อนว่าผู้แนะนำของเขาชื่อนามสกุลอะไรไม่ใช่อาจารย์ปังนะ ก่อนที่จะเชิญเข้ากลุ่มใหญ่เนี่ยกลุ่มใหญ่เนี่ยที่ผมเป็นคนที่จะทำการสอนการแนะนำอะไรต่างๆนะครับ ให้เขารู้ก่อนว่าเขาอ่ะ มีคุณเป็นผู้แนะนำถึงจะเชิญนะโอเคไหมครับแต่พอหลังจากวันที่สิบหกเนี่ยการจะเชิญเข้ากลุ่มนี้หมายความว่าเขาสมัครผ่านลิงก์จริงแล้วเข้าใจไหมผมเลยผมเลยไม่สอน Google Sheet ไงมันไม่จำเป็น วันนี้มันสิบสองพรุ่งนี้สิบสามแล้วอีกสามวันก็จะเปิดแล้วโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว Google Sheet มันเลยไม่จำเป็นเคลียร์นะ นะครับอ่ะคราวนี้เตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการทำผมทำแบบนี้ นะครับไอเชิญเพื่อนไลน์เนี่ยทำให้ดูไปแล้วในในคลิปที่ขั้นตอนที่หนึ่งสร้างกลุ่มไลน์ใส่ข้อมูลแล้วเชิญเพื่อนโอเคไหมครับคุณไปดูตรงโน้นแต่ที่ผมทำนะครับผมทำแบบนี้ครับ Facebook ครับ เตรียมข้อมูลเรียบร้อยนะครับตามที่แนะนำไปแล้วนะครับผมก็โพสต์ครับ ผมก็โพสต์ โพสต์ตรงเนี้ย นะครับโพสต์ลงไป อ่า เดี๋ยวผมให้ดูให้ดูที่ที่ผมโพสต์ไปแล้วดีกว่าคุณจะได้ เห็นภาพแล้วเอาไปพิมพ์ตามได้เลย นี่ เห็นไหม คุณคัดลอกข้อความแบบนี้ก็ได้ เนี่ยคือนี่คือข้อความที่ผมพิมพ์ แล้วเวลาคุณมาโพสต์คุณโพสต์ข้อความหน้าหน้า Facebook เป็นใช่ไหมครับกดโพสต์ กดวางลงไป โพสต์อ่าใส่พื้นหลังแบบนี้นะครับแล้วโพสต์แค่นี้เอง นะครับให้สั้นๆง่ายๆแค่สามบรรทัดอ่านปุ๊บ เข้าใจแล้วก็สั่งให้เขาทำบางสิ่งบางอย่าง แบบง่ายๆเข้าใจไหม อย่าให้เขาทำอะไรที่ยากเกินไปฟังผมดีๆนะให้เขาทำอย่างง่ายๆพอเขาทำอย่างง่ายๆเนี่ยเห็นไหมใครสนใจทำพิมพ์สามพอเขาทำง่ายใช่ไหมเขาก็ทำไง เขาก็ทำไงเดี๋ยวดูนะ นี่ไง เขาก็ทำไงพิมพ์สามพิมพ์สาม เขาก็พิมพ์กันใหญ่ โอเคไหมครับแสดงว่าเขาสนใจแล้วเขาผ่านเขาผ่านการคัดกรองแรกแล้วคือเขาสนใจ เขาสนใจโอเคคราวนี้เขาอยากจะรู้วิธีการเราก็แค่ไปเอาลิงก์ครับ นี่ ลิงก์ลิงก์ Open Chat เห็นไหม ผมจะไม่จากถ้าจาก Facebook เนี่ยผมจะไม่เชิญเข้าไลน์กลุ่มนะผมจะเข้า Open Chat เลยเพราะว่า Open Chat มีความปลอดภัยมากกว่าโอเคไหมครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนท้ายคลิปด้วยว่าการเซต Open Chat ให้ปลอดภัยทำยังไงบ้างนะครับคุณเอาลิงก์เอาลิงก์จาก Open Chat ทำยังไงนะครับกดขวาบนครับตรงสามเหลี่ยมอ่ะขวาบนสุดอ่ะกดลงมานะครับกดเชิญครับด้านซ้ายบนเห็นไหมเชิญ นะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์คราวนี้เวลาคุณมาวางตรงนี้คุณก็กดแล้วก็วางได้เลยนะจริงๆได้เลยแต่ว่า มัน ผมพิมพ์เพิ่มไง ผมพิมพ์เพิ่มก็คือ เข้ากลุ่มเห็นไหมเข้ากลุ่มแล้วดูข้อมูลในโน้ตได้เลยครับ นี่เข้ากลุ่ม เห็นไหม เห็นไหมที่ผมพิมพ์อ่ะคุณก็พิมพ์ตามไปนี้ก็ได้นะครับแค่นี้เอง นะครับแล้วก็ให้เขาพอเสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อมาเนี่ยเขาก็จะมาโผล่ในห้อง Open Chat คุณ แบบนี้เห็นไหมเข้าร่วมแชทเข้าร่วมแชทเห็นไหม ก็เข้ามาเรื่อยๆเข้าร่วมแชท เนี่ยมาเรื่อยๆ เนี่ยเข้าร่วมแชทเข้าร่วมแชทบางวันก็มารัวปับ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 เลย โอเคไหมครับแบบนี้ เข้าร่วมแชทเสร็จปุ๊บ เขาเข้ามาใช่ไหม วันหนึ่งเนี่ยคุณก็โพสต์ข้อมูลเนี้ยข้อมูลเนี้ย แค่ครั้งเดียวพอ หรือสองครั้งแล้วแต่ว่าคนเข้าห้องเยอะไหม ครั้งสองครั้ง คุณอย่าคาดหวังว่าคนทุกคนเนี่ยฟังผมดีๆนะ ผมทำงานกับปริมาณผมทำงานกับปริมาณและความสม่ำเสมอ คือผมแนะนำให้คุณทำทุกวันไม่ใช่ว่าทำแล้วจะได้ได้ทั้งหมดคือเจ็ดร้อยหกสิบหกคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจทุกคนถูกต้องไหมครับที่คุณเห็นเพราะว่าคนเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นหลักๆสอง สองแบบฟังผมดีๆนะจริงๆตอนแรกหัวข้อนี้ผมจะไลฟ์สอนเพื่อให้คุณเห็นหน้าผมด้วยแต่ไม่เป็นไรผมไลฟ์อย่างเงี้ยคุณก็น่าจะได้เข้าใจ คนจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทคือผู้นำกับผู้ตาม จำดีๆแค่นี้เองผู้นำกับผู้ตาม นะครับแตกต่างกันแค่นี้ครับผู้นำคือคนที่ กล้าได้กล้าเสียกล้าแสดงออก เอ่อรักการเรียนรู้เข้ามาปุ๊บถ้าเขามีความสนใจเขาจะเรียนรู้ทันทีนะครับและเขาก็จะทักคุณทันทีว่าสนใจค่ะสนใจค่ะเอ่อกรอกสมัครตรงไหนครับอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาเรียกว่าผู้นำเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้คนที่เป็นผู้นำมาในกลุ่มแรกนะครับจากเจ็ดร้อยหกสิบหกคนเนี่ยของผมได้มาสองร้อยห้าสิบคน ที่ค่อนข้างจะเป็นผู้นำโอเคไหมครับคือกล้าตัดสินใจดูแล้วกับอีกแบบนึงคือผู้ตามผู้ตามคือแอบแอบเงียบๆอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไม่ไม่อ่านด้วยเข้ามาก็ยังไม่อ่านเดี๋ยวรอดูก่อนดิว่ามันเป็นยังไงรอให้เขาทำกันไปก่อนรอให้เขาได้เงินก่อน จากเจ็ดร้อยหกสิบหกคนเนี่ยเดี๋ยวพอแอปเปิดเนี่ยฟังดีๆนะเดี๋ยวพอแอปเปิดเนี่ยหมายความว่า พอรายได้เข้าใช่ไหมครับผมก็จะ copy คุณนึกภาพตามนะคุณก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ คุณเป็นแอดมินกลุ่มใช่ไหมครับ คุณก็จะก๊อปผมก็จะ copy รายได้ที่เกิดขึ้น เดือนแรกผมคาดการณ์ว่า จาก ตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ขึ้นไปนะเดือนแรกนะครับ ห้าหมื่น ขึ้นไป นะครับคราวนี้ ก็ โพสต์ลงไปพอโพสต์ลงไปเนี่ยคนที่เหลือก็คืออีกประมาณสี่ร้อยกว่าคนใช่ไหมครับสี่ร้อยกว่าคนที่เป็นผู้ตามเขากำลังรอดูผลลัพธ์ เขาก็ยังอยากเห็นผลลัพธ์ว่ามันเป็นยังไงเพราะตอนนี้แอปยังไม่เปิดพอโพสต์ลงไปเชื่อไหมเดี๋ยวมีคนสมัครกับผมอีกอ่ะเกินเกินสองร้อยคนจากห้องนี้นะจากห้องนี้นี่ผมทำมาอย่างสม่ำเสมอ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นให้คุณทำแบบนี้นะครับให้คุณทำแบบนี้คราวนี้พอคุณเชิญเข้ามาเขาสนใจแล้วใช่ไหมครับเขาสนใจแล้วก็ให้เขาทักมาที่ไลน์ส่วนตัว อย่างที่ผมทำอ่าส่งชื่อไปแล้วค่ะเห็นไหม สนใจอาจารย์นี้ผมให้กด Google Sheet ไงแต่คุณไม่ต้องละคุณให้ลิงก์สมัครไปเลยอ่ะเดี๋ยวตอนเปิดแอปคุณให้ลิงก์สมัครไปเลยอ่ะแต่ถ้ายังไม่เปิดคุณก็บอกว่านี่ไงสำหรับใครที่ต้องการลิงก์นะครับ อ๋อนี่สิบหกหลังจากผมหลังจากวันที่สิบหกเมษา เอ่อเดี๋ยวผมส่งให้เป็นคนแรกเลยครับอ่าแค่นี้แหละ นะครับและเดี๋ยวพอวันเปิดคุณจ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ซื้อสินค้าหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี อะไรให้เรียบร้อยแล้วคุณก็ได้ลิงก์คุณก็ส่งเลยนะครับคุณก็ไล่ส่งไปทีละคน นะครับแบบนี้ แบบนี้อ่ะคราวนี้คราวนี้ อ่าเมื่อสักครู่ผมเรียบร้อยนะแค่นี้เองนะครับเขาก็สมัครแล้วไงแล้วเขาก็พอเขาสมัครแล้วใช่ไหมพอเขาสมัครแล้วคุณก็เข้ามาเชิญครับคุณเข้าห้องอาจารย์ปังแนะนำธุรกิจดูนะห้องอาจารย์ปังแนะนำธุรกิจกดสามเหลี่ยมด้านขวาบน กดสามเหลี่ยมด้านขวาบนแล้วก็เชิญ คราวนี้คุณคัดลอกลิงก์เชิญไม่ได้เพราะผมปิดโอเคไหมครับผมไม่ให้ใช้คัดลอกลิงก์ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนเชิญคุณก็ต้องมากดตรงนี้เชิญเขาเข้ามา มันจะขึ้นโชว์อยู่แล้วคนที่กำลังแชทกับคุณเพิ่งเพิ่งแชทล่าสุดเนี่ย นะครับมันจะขึ้นโชว์นะครับคุณก็กดแล้วก็เชิญเขาเข้ามาพอคุณคุณคุณกดเชิญเขาเข้ามาผมจะเห็นว่าใครเป็นคนเชิญเห็นไหมครับ คุณต๊อก สมุทรปราการเชิญคุณกรณ์อ่ะผมก็จะรู้ว่าโอเคคุณกรณ์เนี่ยเป็นทีมงานคุณต๊อกนะคุณต๊อกเป็นคนเชิญผมจะได้คุยรู้เรื่องโอเคไหมครับใช้วิธีการเชิญแบบนี้นะใช้วิธีการเชิญแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตกลุ่มนี้มันจะเต็มห้าร้อยด้วยอย่างความรวดเร็วนะครับผมจะต้องเปิดเป็น Open Chat นะครับไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายกลุ่มให้เป็นเป็น Open Chat Open Chat มาเต็ม ห้าพัน โอเคไหมครับกับอีกอันนึงพอเขาเข้ามาห้องนี้ เขาจะต้องไปที่ Facebook แฟนเพจนี้นะครับคุณก็เอาลิงก์อ่ะแฟนเพจที่ผมให้อ่ะส่งให้เขาไปเลยบอกให้ไปติดตามแฟนเพจนี้เลยนะ นะครับเดี๋ยวอาจารย์ปังเขาจะไลฟ์สอนเรื่อยๆเขาจะมีสอนเรื่อยๆนะครับคุณก็ให้เขาเข้ามาที่แฟนเพจนี้นะครับผมก็จะเป็น ผู้อบรมหลักให้คุณนะครับคุณแค่ทำหน้าที่ในการ เชิญเพื่อนแนะนำนะครับพยายามเรียนรู้ครับเรียนรู้จากคลิปวิดีโอเพื่อสร้างความมั่นใจในการแนะนำ นะครับ ฟังผมดีๆถ้าคุณอยากสำเร็จแบบง่ายๆคุณฟังเยอะๆอ่ะคุณฟังเยอะๆแล้วคุณจะอิน พอคุณอินใช่ไหมเวลาคุณพูดอะไรอ่ะมันจะดูน่าเชื่อถือ ไม่ใช่ว่าคุณฟังอย่าอย่าบอกว่าต้องมีรายได้ก่อนมันถึงจะน่าเชื่อถือมีรายได้อะไรมีคนตามสมัครผมมาสองร้อยกว่าคนเนี่ยผมยังไม่มีรายได้สักบาทจากมูมอเลยเนี่ย ถูกต้องไหมครับไม่เกี่ยวมันเกี่ยวว่าผมอินผมรู้สึกว่ามันใช่อ่ะมันมัน แม่งมันเจ๋งอ่ะบูมอมันเจ๋งอ่ะผมศึกษาผมนั่งฟังวนไปวนมาฟังเข้าเข้าอบรมห้องนั้นห้องนี้ห้องพี่จาห้องพี่ไหมพี่ซันซึ่งตอนนี้พี่จาเขาติดเรื่องเรื่องการสมัครอยู่นะวันนี้นะเขาเลยไม่ค่อยได้หูผมเข้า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 ฟังจนผมอินเฮ้ยใช่ผมศึกษาข้อมูลผมพิสูจน์ผมลงลึก ผมเลยอินผมเลยเกิดความมั่นใจและเวลาผมพูดผมพิมพ์อะไรผมมั่นใจโอเคไหมครับและผมทำอะไร มูมอผมทำยี่ห้อเดียวด้วย แอปอื่นผมก็ไม่ทำเห็นไหมถ้าคุณไปดูหน้าเฟซผมผมแหมรู้เถอะว่าแอปอื่นมันก็มีเยอะแยะแต่ผมไม่ทำเพราะว่าก็ผมมั่นใจว่ามูมอเจ๋ง แล้วมูมอ เมื่อเปิดโคตรดังเดี๋ยวจะทะลุไปเลยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น คุณทำตามที่ผมแนะนำนี่แหละนะครับก็ลองดูถ้าคุณ มั่นใจในสิ่งที่ผมแนะนำลองทำตามดูนะครับก็คือเชิญเพื่อนจาก ไลน์ นะครับสอนไปแล้วเชิญเพื่อนจาก ไลน์ เชิญเพื่อนจาก Facebook วิธีการโพสต์นะครับขั้นตอนการโพสต์นะครับส่วนในเรื่องของคำพูดการโพสต์ที่ได้ผลคุณก็แค่มา หน้า Facebook ผมผมอาจจะไม่ได้รับเพื่อนนะเพราะว่ามันเยอะละ มันจะเต็มไงถ้าเต็มมันก็จะ แอดกันไม่ได้ละ นะครับผมไม่ได้รับเพิ่มคุณก็ไล่ๆลงมาเห็นไหมอันนี้มีคนสนใจเยอะแยะเลย นะครับคุณก็แค่ copy อย่าอย่ามาเชิญคนของผมนะนี่คนของผมนะโอเคไหมครับของใครของมันนะ นะครับอ้อแล้วก็อีกอย่างนึงครับ ผมจะบอกให้ก็คือ เวลาที่คุณทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยมันง่ายมากๆแต่คุณชอบทำตัวเองเนี่ยให้โดนด่า แค่นั้นเองนะคนส่วนใหญ่นะไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่คนส่วนใหญ่ครับดูนสอนหรืออะไรก็รู้ชอบทำตัวเองให้โดนด่าอย่างเช่นคุณเอา ลิงก์มูมอหรือคำพูดคำพูดที่คุณอยากจะโพสเนี่ยไปโพสต์มั่วซั่วไปโพสต์กลุ่มนั้นกลุ่มนี้อย่างผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยในกลุ่มไลน์เนี่ยผมมีหลายกลุ่มเพียบเลยเห็นไหม เพียบเลยแต่ผมไม่ไปโพสต์กลุ่มเขานะ กลุ่มใครก็กลุ่มมันนะ อย่าไปยุ่งกับของเขานะ ช่างเขาเถอะให้เขาทำของเขาอ่ะเขาเขามีกลุ่มของเขาเนี่ยกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ผมไม่ไปโพสต์นะ โอเคไหมครับผมไม่ไปโพสต์นะ ไม่ใช่ไปโพสต์มั่วซั่วนะไม่สอนอย่างนั้นนะต้องมีมารยาทนะแล้วก็เวลาเชิญเพื่อนนะครับกดเชิญแค่คนละครั้งเท่านั้นถ้าเขาไม่เข้าก็ไม่เข้าแล้วนะไม่ต้องเชิญเขาซ้ำ โอเคไหมครับ ถ้าเพราะถ้าเชิญเขาซ้ำบ่อยๆมันจะไม่เป็นผลดีต่อคุณนะครับ นะครับเพราะแล้วเพราะว่ามันเสียมารยาท ว่าการทำธุรกิจออนไลน์นะครับหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นหลักเนี่ยมันสำคัญที่มารยาทโอเคไหมครับอย่างช่วงนึงคุณส่งนะเล่นเกมกันไหมเล่นเกมกันไหมส่งซะจนแบบน่ารำคาญมันก็เลยเสียมารยาทจริงๆมันแค่ส่งครั้งเดียวก็จบแล้วเขาเล่นเขาก็เล่นเขาไม่เล่นเขาก็ไม่เล่นไงแล้วคุณก็ทำต่อไปทำ next go on ต่อไปเพิ่มเพื่อนมากขึ้นทำมากขึ้นทำมากขึ้นสุดท้ายคุณจะทำได้โอเคไหมครับ Copy ผลไปเลยลองทำไปเลยนะครับถ้าทำตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนลองถามมาดูแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆในกลุ่มนะครับใครที่ฟังผมอันเนี้ยแล้วคุณเข้าใจคุณตอบได้ช่วยกันตอบนะเพราะว่าผมสอนฟรีผมไม่สามารถจะตอบทุกคนบางทีผมก็ไม่มีเวลาที่จะตอบนะครับผมก็ไปทำผมทำหลายธุรกิจโอเคไหมครับแต่ผมมาทำมูมอเพจแอปพลิเคชันเนี่ยก็คือมูมอเป็นหลักนะครับอันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพยายามตอบให้นะครับในกลุ่มอาจารย์ปังแนะนำธุรกิจนะ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ฟังเห็นเพื่อนคำถามมาแล้วแล้วคุณตอบได้คุณก็ช่วยกันตอบนะครับผมโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับในในชุดของการ การเริ่มต้นเขาเรียกว่า beginner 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 มูมอโอเคไหมครับ beginner มูมอเป็นชุด beginner มูมอนะครับ ถ้าดูเมื่อคุณสมัครแล้วคุณดูคลิปนี้ชุดนี้จนหมดนะครับคุณน่าจะเริ่มทำรายได้จากมูมอได้แบบ ง่ายๆแล้วนะครับและถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอและคุณทำอย่างมากขึ้นอย่างที่ผมแนะนำตั้งแต่คลิปแรกไปคุณจะมีรายได้หลักแสนแน่นอนและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นมนุษย์เงินแสนเงินล้านเป็นคนแรกๆนะครับของทีมเรานะครับหวังว่าคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผมรณกรเฮงคูลุงโรจน์ครับวันนี้ไปก่อนครับสุขสบายเป้าหมายสำเร็จบ๊ายบายครับ